อะไรวะ โอ้ซูเปอร์แมนว่ะ อะไรวะ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยร่างแดงเหรอ อาสาวว่ะ อาสาวมาว่ะ ก็ขอกราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนนะผมก็วันนี้เราจะไป ขี่โอ้ยเอาท่อไปลองเฮ้ยเอาท่อไปลองเออก็จะพาเอาท่อใบนี้นะผมไปลองขี่เล่นนะเออแล้วก็คือขี่ธรรมดาแหละเออแบบว่าเสียงมันจะเป็นไงนะเวลาแบบซัดอ๋อ อะไรอย่างงี้นะเออแล้วก็มันจะตัดหรือเปล่านะผมสเตอร์ที่ผมยืนไว้ก็แค่เท่าไหร่นะ สิบสี่ยี่สิบแปดอ่าเพราะว่าน้ำหนักผมเยอะนะครับผมถือว่าธรรมดาเนาะสิบสี่ยี่สิบแปดนะผมยืนไว้เบอร์นี้เพราะว่าน้ำหนักผมเยอะนะผมแล้วก็สเตอร์เบอร์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันขี่แล้วมันไม่เหนื่อยนะขี่ใช้งานแบบว่าไปซื้อแบบปิ้งไก่ซื้อส้มตำงี้นะคือเออซื้อก้อยซื้อลาบมันแบบว่าคือมันไม่ห้อยมากทุกคนเออแล้วก็วันนี้ก็จะเอาดีมออกไปด้วยนะผมโอ้โหวันนี้ใส่ชุดสีครบว่ะ ดูดิทุกคนแม่งเตี้ยจัดเลยเห็นปะ แม่งขูดอ่ะโคตรเสียดายเลยนะคาร์บอนนะ เนี่ยทุกคนเห็นว่ามันขูดอ่ะเนี่ย คันนี้ก็ห้าสามนะผมแต่ว่าความเร็วเนี่ย top speed เนี่ยแย่กว่าเดิมแคมอีก <laughs> ยังวิ่งไม่ได้นะผมผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอให้มันจบก่อนค่อยออกมาขี่ดีกว่าเพราะว่าความเร็วมันเนี่ยแบบตอนนี้คือมันคือมันหีหมามาก <laughs> มันวิ่งแบบหีหมามากทุกคนก็วันนี้ก็จะเอาตัวนี้ออกไปลองด้วยนะครับผมคือซื้อมานานแล้วแต่ว่าเพิ่งติดเออเนี่ยเห็นป่ะแบบไป test กันแบบสไตล์เรานะ test แบบ ล้อหน้าเจิดอยู่แบบว่าเหมือนนกเจ่าอ่ะเคยเห็นว่านกเจ่าเจิดอยู่บนฟ้าเออก็เดี๋ยวจะเอาไป test กันนะผมแล้วก็สเต็ปเครื่องเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากแล้วก็ไซส์ยางไซส์ยางหน้าเนี่ยห้าสิบทับเก้าสิบนะผมแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังน่าจะเป็นห้าสิบทับร้อยใช่ป่ะใช่ครับผมห้าสิบทับร้อยแล้วก็สเต็ปเครื่องเนี่ยคือลูกเดิมซิ่งลูกเดิมแบบหัวเต็มอ่ะแล้วก็หัวฉีดเนี่ยตอนนี้ไล่เป็น G นะผมไม่รู้ว่าจะตัดหรือเปล่าว่ามันน้ำมันมันหนาจัดเลยแล้วก็แคมเนี่ยเป็นของช่างเดชยุทธยาตอนนี้ใส่เป็นเบอร์หนึ่งอยู่เขาแนะนำมาว่าให้ใส่เบอร์สองแต่เบอร์สองเนี่ยเขาแบบว่าเอาไว้ไล่พวกห้าสามใช่ป่ะ เออก็อยากลองอยู่แต่ว่าวันนี้เราจะเอาเบอร์หนึ่งเนี่ยออกไปขี่กันนะทุกคนว่า มันจะตัดหรือเปล่าเออเดี๋ยวเราออกไปลองเลยแล้วกันทุกคนฟังเสียงก่อนเปล่า เออ แหมเออโอเคทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางเลี่ยงเลยแล้วกันนะครับผมไปโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเรามาจอดกันที่เดิมโอ้โหอะไรวะนี่เอาอะไรมานี่ เอาอะไรมานี่
แม่งกระพือ
โอ้ อะไรวะโอ้ ชุดสีเฮ้ยไม่ใช่อะไรนะพาร์ทดำ กระจุยกระจายหมดรถไม่แรงมันกระจุยได้ไงวะ เออ ขี่ได้ป่ะ มันติดหนาติดบางป่ะ ติดหนาเหรอ เออซัดให้พังเลยพังเดี๋ยวพี่ซ่อมเองจัดไปเลยน้องชาย เอาให้พังเดี๋ยวมาดู จี พี เอส ในโทรศัพท์แล้วก็ GoPro กันนะครับผมว่ามันจะได้สักเท่าไหร่คือคิดว่าถ้ามันตัดที่เบอร์นี้ จี พี เอส น่าจะเท่าเดิมแหละแต่ว่าวันนี้เราเอาท่อมาลองนะผมก็คือ เป็นท่อ TSK นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองกันว่าสเตอร์วันนี้มันจะตัดหรือเปล่าแล้วก็เสียงเนี่ยท้ายเกียร์มันเนี่ยมันจะว้าวว้าวว้าขนาดไหนนะเออเดี๋ยวมาลองกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวก็จับ จี พี เอส กันแอปเดิมนะครับผม ก็แอปที่ผมใช้ก็จะเป็นแอปตัวนี้นะทุกคนเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยเออก็ มาตรง tracking start ปุ๊บอ่ะแล้วก็รอถนนโล่งนะผมแล้วก็ผมจะซัดเลยนะทุกคนซัดไปกลับนะ พร้อมยัง อุ้ยกุญแจหายว่ะ มันเดินเบาไม่ได้นะทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่าแผงชาร์จหรือว่ามัดไฟมันพังหรือเปล่านะผม ดูเสียงปรับปรับปรับไป ต่อยออกก่อนเลย ต่อยออกก่อนเลย ไป โล่งได้แค่นี้แหละทุกคน มาดิ ไป ไป ดูรอบดูรอบ ไป โอ้น้ำมันหนาว่ะ คันเร่งนี่ตึงเลย ไปไป จะร้อยสี่สิบแล้ว รอบเก้าพันกว่า รอบเก้าพันกว่าไปร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบใกล้จะตัดแล้วทุกคนใกล้จะตัดแล้ว อ่าเก้าพันสี่ไม่ตัดว่ะ โอ้ยาวเกิน โอ้ยาวเกินเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ห้าสาม ไปบอก โอ้ย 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 ออกยาวๆออกยาวๆโอ้ยรอดรอด ยาวเกิน ก็เลนนี้ไม่ตัดนะครับผมเดี๋ยวไปลองอีกเลนหนึ่งแล้วกันเออว่ามันจะเป็นไงรอบอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย เองทุกคนถ้ามันตัดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย ที่ผมเบิ้ลนะ พูดทำไมล้อหน้ามันเป็นสายๆอย่างงี้วะโช้คผมแตกเลยทุกคนเออกูก็ว่าทำไมเบรกหน้ามันไม่อยู่ ทำไมห้าสามผมวิ่งอย่างนั้นวะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวดู จี พี เอส เมื่อกี้นะทุกคนว่าได้เท่าไหร่ เอ้ยทำไมวิ่งงั้นวะ จี พี เอส ได้ร้อยยี่สิบเจ็ดนะผมในโทรศัพท์นะ ใน GoPro น่าจะได้สักประมาณ ร้อยยี่สิบหกเหรอ เออมันไม่ตัดไงทุกรอบมันอยู่แค่เก้าพันห้าเอง เดี๋ยวไปลองเลนนู้นแล้วกันทุกคนเดี๋ยวลองแล้วก็กลับเข้าบ้านเลยนะครับผมเป็นไงเสียงท่อเพราะป่ะ ดังก็เพราะนะผมไว้แบบว่า ขี่เข้าเมืองขี่ใช้งานปกติอะไรอย่างนี้นะผมคิดว่ามันเหมาะเลยนะทุกคนเออเดี๋ยวลองมาลองเลนนี้แล้วกันน้ำมันมันติดหนาหน่อยทุกคน อ่ะอุ้ยโล่งแล้วว่ะ ไปเลยแล้วกันไปเลยไปเลย ไป โอ้ยสะดุดว่ะ ไป ไป โอ้ยคันเร่งแม่งหน่วงแท้ โอ้ยรถกระบะมาว่ะลงเลยลงเลย หน้าโคตรร่อนเลย โอ้ ไป โอ้ โอ้ยรอดรอด โอ้ เกือบตัดแล้ว รถแม่งยูเทิร์นว่ะ โอ้ผมยกก่อนว่ะทุกคนกลัวว่ะกลัวว่ะใจไม่เอา อะไรวะ โอ้ซูเปอร์แมนว่ะ เอาอีกเป้าเอาอีกเป้า เฮ้ยห้าสามไปอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยน้ำแดงเหรอ ห้าสามว่ะ ห้าสามมาว่ะ ห้าสามมาอีกแล้วว่ะ ไปยอมไป โอ้ยรถเยอะรถเยอะรถเยอะยกก่อน เอาว่ะเอาเรื่องว่ะ เหมือนนัดเหมือนนัดกันมาเลยแบบวันนี้ เป็นไง
ยังไม่ได้ทำเลยพี่
อ๋อเหมือนเดิมมันแก๊กใช่ไหม
ไปไปไล่ไล่อีแปดห้าพี่
อ๋อแล้วยี่สิบห้าเป็นไงบ้าง วิ่งวิ่งดีกว่าเดิมป่ะ วิ่งดีกว่าเดิมป่ะ
ดีกว่าเดิมพี่
อืม
พี่มาไหนเนี่ย
กลับบ้านเนี่ยเอารถมาลองเหมือนเดิมแหละได้ทองใหม่ๆมาเออ
ทำไมวันนี้แรงจัง ทำไมคันนี้วันนี้แรงจัง
ฮะ
ทำไมแรงจัง
อันนี้แรงก็เหรอ <laughs> ตั้งไม้วิ่งได้อะไร ร้อยห้าสิบโอ้ห้าสามก็ต้องวิ่งจมไม้แล้วไปดีบ้านกลับบ้านกัน ไป โอ้ เมื่อกี้มาแบบซูเปอร์แมนเลยเว้ยทุกคนก็คลิปนี้เป็นไงทุกคนไม่ตัดว่ะเออเดี๋ยวไปลองลงหัวฉีดอีกสักเบอร์หนึ่งนะเพราะว่าตอนที่มันตัดเนี่ยมันเป็นหัวฉีดอีกเบอร์หนึ่งทุกคนแต่ว่าท่อเนี่ยวิ่งดีกว่าเดิมโรงงานผมการันตีเลยนะครับผม ที เอส เค ถ้าใครชอบท่อแบบนี้แล้วก็เสียงแบบนี้เนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ ที เอส เค Thailand นะผมก็ลองเข้าไปเลือกใช้ดูนะท่อเขาเนี่ย สวยแล้วก็เสียงเพราะทุกใบนะผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าทุกคน ถ้าลงหัวฉีดอีกเบอร์หนึ่งผมมั่นใจว่าตัดแน่นอนนะครับผมก็ จี พี เอส ก็ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่า รอบที่วิ่งมาเมื่อกี้มันอยู่ประมาณ เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย ประมาณนี้ครับผมมันไม่ตัดนะทุกคนก็จะได้ G ประมาณนี้แต่ถ้ามันตัดมันน่าจะได้ประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบเนาะ เออก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าทุกคนไปละ